สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้พบกับคุณครูอรพินนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของนะคะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะคะนักเรียนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเนื้อหาเนี่ยของเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ นะคะอันนี้อาจจะเป็นคำคมนะคะ จากคุณครูนะคะ การศึกษาไม่ใช่การเติมของลงในหม้อนะคะแต่เปรียบเสมือนการต่อเส้นทางของชีวิต นะคะวันนี้นะคะนอกจากเรานะคะจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพเราแล้วด้วยนะคะเราก็ จำเป็นที่จะต้องนะคะทำการเรียนรู้นะคะควบคู่ไปด้วยนะคะไม่มากก็น้อยนะคะนักเรียนค่ะ ต่อมานะคะเข้าเนื้อหานะคะการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะสามารถสังเกตได้จากลักษณะรูปร่างหน้าตานะคะและส่วนสูงซึ่งในแต่ละบุคคลอาจจะมีลักษณะรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงที่เท่ากันหรือแตกต่างกันก็ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยการเจริญเติบโตของแต่ละคนนะคะนักเรียน ค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ และสำรวจการเจริญเติบโตของตนเองนะคะมีดังนี้นะคะนักเรียนเราจะสามารถสังเกตและสำรวจนะการเจริญเติบโตของตนเองนะคะแล้วก็ของเพื่อนๆของเรานะคะก็จะมีวิธีการดังนี้นะคะก็คือ1นะคะ สังเกตนะคะที่ลักษณะรูปร่างนะคะเพื่อเปรียบเทียบรูปร่างนะคะสูงรูปร่างสูงใหญ่รูปร่างอ้วนและรูปร่างผอมนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของสองสาวนะคะที่ครูเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนลองสังเกตเพื่อเปรียบเทียบนะคะจะมีผู้หญิงนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะนี่จะมีรูปร่างท้วมนะคะสมบูรณ์นะคะเจ้าเนื้อนิดนึงนะคะแล้วก็อีกด้านขวามือนะคะจะมีรูปร่างผอมเพรียวนะคะสมส่วนเลยนะคะต่อไปนะคะ วิธีการสำรวจนะคะนี่เป็นวิธีการสำรวจการเจริญเติบโตนะคะของตนเองนะคะก็คือนะคะเราสามารถสำรวจการเจริญเติบโตของตนเองได้ด้วย การชั่งน้ำหนักนะคะ เรานะคะสามารถนะคะวิเคราะห์นะคะดูว่าเราเนี่ยกำลังเจริญเติบโตตามช่วงวัยได้หรือเปล่า ได้สมส่วนพอดีหรือเปล่านะคะก็คือเราสามารถดูได้จากการชั่งน้ำหนักแล้วนำผลนะคะน้ำหนักของเราที่ได้เนี่ยไปเปรียบเทียบตามเกณฑ์นะคะ เราก็จะมีตารางเกณฑ์นะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบสามารถดูได้นะคะไม่ว่าจะ search ดูใน Google นะคะหรือว่าในแหล่งข้อมูลต่างๆก็ได้นะคะนักเรียนแต่สิ่งที่นักเรียนควรมีก็คือข้อมูลที่ เป็นข้อมูลที่จริงนะคะก็คือน้ำหนักของนักเรียนนั่นเองนะคะ วิธีการสำรวจการเจริญเติบโตอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการ วัดส่วนสูงนะคะนักเรียนนี่ก็จะเป็นภาพนะคะ ที่วัดส่วนสูงนะคะเป็นแถบเนี่ยนักเรียนชั้นป.3 แล้วเนี่ยจะต้องเคยผ่านการ วัดส่วนสูงมาบ้างแล้วนะคะจากคุณครูประจำชั้นก็ดีหรือจากนะคะ ที่วัดส่วนสูงในโรงพยาบาลหรือว่า สถานีอนามัยหรือตามห้างร้านต่างๆนะคะนักเรียนที่นักเรียนอาจจะได้เคยมีประสบการณ์ในการวัดส่วนสูงมาก่อนแล้วนะข้อมูลตรงนี้ก็สามารถนำไปเปรียบเทียบนะคะไปสำรวจการเจริญเติบโตของนักเรียนได้เช่นกันนะคะก็คือในส่วนของน้ำหนักแล้วก็การวัดส่วนสูงนะคะนักเรียนนำไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์นะคะในตารางที่สามารถหาดูได้นะคะ ก็คือใน Google นะคะ Google ก็ได้นะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนวิธีการดูแลตนเองนะคะให้มีการเจริญเติบโตที่สมวัยเรามาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถมีวิธีการดูแลตนเองนะคะให้ตนเองนั้นมีการเจริญเติบโตที่สมวัย นะคะได้อย่างไรมาดู นะคะ นี่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะว่าวันนี้ถ้านักเรียนลองสำรวจดูตัวเองแล้วเนี่ยนะคะว่านักเรียนมีน้ำหนักนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานนะคะก็คืออยู่ในเกณฑ์อ้วนนั่นเองนะคะนักเรียนก็ต้องมีวิธีการดูแลนะคะให้นักเรียนเนี่ยมีน้ำหนักนะคะที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ปกตินะคะโดยวิธีที่1ก็คือ1กินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะและควรลดการกินอาหารที่มีน้ำตาลหรือไขมันมากเกินไป2กินผักและผลไม้เป็นประจำนะคะ3ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านด้วยนะคะนักเรียนคนไหนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์เนี่ยสามารถนำวิธีนี้นะคะทั้ง3วิธีนี้ไปควบคุมนะคะ พฤติกรรมของตนเองนะคะได้นะคะเผื่อเรานะคะจะได้มีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะนักเรียนดูต่อไปนะคะ ถ้าวันนี้นักเรียนมีส่วนสูงน้อยกว่าเกณฑ์นะคะ น้อยกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะก็คืออยู่ในภาษาที่เราพูดกันง่ายๆก็คือ เป็นเด็กที่มีส่วนสูงน้อยๆก็คือตัวเตี้ยนั่นเองนะคะนักเรียนก็สามารถมีวิธีการนะคะที่จะบำรุงนะคะหรือเสริมสร้างให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนสูงที่ตรงมาตรฐานตามเกณฑ์ได้ก็คือข้อที่1กินอาหารให้ครบ5หมู่และควรดื่มนมให้มากๆนะคะข้อที่2ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะนักเรียน2ข้อนี้นะคะหมั่นทำให้สม่ำเสมอนะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ใน นะคะ ส่วนสูงที่อยู่ในส่วนสูงที่อยู่ในเกณฑ์น้อยกว่ามาตรฐานนะคะต่ำมาตรฐานก็คืออยู่ในเกณฑ์ตัวเตี้ยๆนะคะตัวเล็กๆนะคะนักเรียนรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มนมให้มากๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายให้เป็นประจำนะคะนักเรียนก็อาจจะมีพัฒนาการทางด้านการเจริญเติบโตที่มากขึ้นนะคะทำให้ส่วนสูงนักเรียนเนี่ยขึ้นมาอยู่ตามเกณฑ์นะคะเท่ากับเพื่อนๆได้นะคะต่อไปนะคะ เป็นการยกตัวอย่างนะคะถ้ามีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานแล้ว นะ นี่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ปกติแล้วนะคะ เราก็ยังคงจะต้องนะคะ มีวิธีการดูแลร่างกายนะคะอีกเช่นเคยนะคะก็คือมีวิธีการนะคะก็คือ1นะคะดื่มนมนะคะเป็นประจำนะคะข้อที่2นะคะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะข้อที่3กินอาหารให้ครบ5หมู่นะคะเพราะนั้นทั้ง3ข้อเนี่ยนะคะไม่ว่านักเรียนเนี่ยจะมี อยู่ใน น้ำหนักหรือส่วนสูงนะในเกณฑ์ใดนะคะ ยังไงการรับประทานอาหารนะคะให้ครบ5หมู่นะคะการดื่มนมเป็นประจำนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ย นะคะก็ยังคงมีความสำคัญในทุกๆนะคะ ระดับ เกณฑ์มาตรฐานนะคะที่อาจจะมีเกินหรือว่าน้อยเกินไปก็ยังคงต้องมีนะวิธีการรับประทานอาหารนะคะการออกกำลังกายและการดื่มนมนะคะอย่างนี้อยู่เสมอๆนะคะ ต่อมานะคะนักเรียน พัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ เรามาดูนะคะนักเรียนอยู่ในช่วงวัย9ถึง11ปีนะคะเพราะนั้นเนี่ยเรามาดูนะคะว่าพัฒนาการทางด้านร่างกายของเรานั้นเป็นอย่างไร นะในเด็กผู้หญิงนะคะช่วงอายุ9ถึง11ปีนะคะมีดังนี้นะ สไลด์นี้นะคะและสไลด์ถัดไปนี้จะมีความสำคัญมากเพราะว่าจะอยู่ในใบงานที่ครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ มาดูค่ะในข้อที่1นะคะสำหรับเด็กผู้หญิงนะช่วงอายุ9ถึง11ปีนะคะก็คือข้อที่1จะมีหน้าอกใหญ่ขึ้นนะคะข้อที่2เอวเล็กลงข้อที่3นะคะสะโพกผายขึ้นนะคะข้อที่4กระดูกแข็งแรงและข้อที่5น้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้น ค่ะมาดูนะคะในเด็กผู้ชายนะคะช่วงอายุ9ถึง11ปีนะคะก็จะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายดังนี้นะคะข้อที่1กล้ามเนื้อเนี่ยมีความชัดเจนเป็นมัดมากขึ้นนะคะ ข้อที่2มีกระดูกที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะตัวจะแน่นๆแข็งๆนะคะ ข้อที่3มีเสียงที่เริ่มจะแหบๆแห้งๆนะคะนักเรียนไม่รู้แหบแห้งเพราะฮอร์โมนหรือว่าแหบแห้งเพราะชอบตะโกนเล่นกับเพื่อนมากเกินไปนะคะข้อที่4นะคะน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะคะนักเรียนเพราะนั้นจะมีบางข้อที่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกันนะคะให้นักเรียนจดจำแล้วก็สังเกตด้วยนะคะนักเรียนต่อมานะพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะก็จะมีดังนี้นะคะนักเรียน มาดูนะคะข้อที่1นะคะมีความรู้สึกอ่อนไหวนะคะข้อที่2ต้องการการยอมรับจากผู้อื่นนะคะข้อที่3รู้สึกอิจฉาเพื่อนที่ได้รับความรักหรือความสนใจอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนหรือเปล่าข้อที่4มีความรู้สึกสงสารเห็นใจผู้อื่นนะคะเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นนะคะได้ดีเพราะสิ่งแวดล้อมนะคะของนักเรียนเนี่ยเริ่มกว้างขึ้นนะคะเริ่มมีสังคมมากขึ้นเริ่มมาโรงเรียนเริ่มแคร์เพื่อนแคร์ฝูงนะคะเริ่มให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงมากขึ้นนะคะก็จะเป็นในนะคะความรู้สึกในข้อที่4นี้นะคะต่อมานะคะพัฒนาการทางด้านปัญญาสติปัญญานะคะก็จะมีดังนี้นะคะ ดูนะคะเรียนข้อที่1มีความกระตือรือร้นนะคะ ข้อที่2นะคะชอบพูดมากกว่าเขียนนะคะและชอบซักถามนะคะสังเกตเนี่ยนักเรียนเนี่ยในระดับชั้นป.3 เนี่ยจะเริ่ม มีความไม่ค่อยนิ่งนะคะอยากจะแสดงความคิดเห็นนะมีความกล้านะคะที่จะพูดกับคุณครูมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นข้อที่ดีนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องกล้าถามนะคะในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะอ่ะข้อที่3นะคะก็คือมีการรู้จักวางแผนและดัดแปลงแก้ไขการกระทำต่างๆอย่างมีเหตุผลจะเริ่มมีความโตขึ้น นะคะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข้อที่ดีนะคะนักเรียน โอเคนะคะพัฒนาการ ทั้ง3ด้านนะคะว่าจะเป็นด้านจิตใจและอารมณ์นะคะด้าน สังคมและก็ด้านสติปัญญานะคะก็จะ อยู่ในเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะที่วันนี้ครูมอบให้นะคะก็มีทั้งหมด2ใบงานนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะในใบงานที่ครูมอบหมายไปนะคะนักเรียนทำ นะคะทั้ง2หน้านะคะ ตามที่ครูได้แจ้งนะคะมาดูใบงานที่1นะคะคำชี้แจงนะคะครูก็จะชี้ให้นักเรียนเนี่ย โยงเส้นข้อความนะคะพัฒนาการนะคะ และการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะ ของผู้ชายและผู้หญิงเมื่อมีอายุมากขึ้นนะคะและกลับภาพให้ถูกต้องนะคะ ก็คือโยงนะคะภาพนะคะเด็กเนี่ยโยงเส้นนะคะจากรูปเด็กนะคะไปเด็กผู้หญิงเนี่ยไปสู่ข้อความนะคะที่ตรงกับพัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะให้ถูกต้องนะคะครูอธิบายไปแล้วเบื้องต้นนะคะไม่ยากนะคะนี้นะคะแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะนักเรียนก็ โยงเส้นนะคะ ไปยังข้อความที่ นักเรียนผู้ชายเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะคะที่เกิดขึ้นนะต่อมาไปงานที่2นะคะ สักครู่นะคะขออนุญาตใบงานที่2นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของนะคะ การพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์และสติปัญญานะคะนักเรียนคุณครูก็มีนะคะ คำชี้แจงมาก็คือให้นักเรียนเนี่ยนำข้อความไปเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง ไม่ยากเช่นกันนะคะนักเรียนมีข้อความด้านบนให้นะคะทั้งหมด4ข้อความในกล่องข้อความด้านบนนะคะแล้วก็มีภาพให้นักเรียนทั้งหมด4ภาพ ให้นักเรียนมาลอง พิจารณาและวิเคราะห์ดูสิคะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยแสดงถึงนะคะพัฒนาการหรือจิตทางด้านจิตใจและอารมณ์ในลักษณะไหนนะคะนักเรียนก็เลือกมาใส่ใต้ภาพได้เลยนะคะถ้านักเรียนทำงานนะคะทั้ง2ใบงานเสร็จแล้วเช่นเคยค่ะกติกาของเรานะคะถ่ายภาพนะคะลงนะคะ สร้างอัลบั้มลงในอัลบั้มแล้วก็ชื่อของตนเองนะคะส่งในกลุ่มไลน์ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ โอเคค่ะนักเรียนเน้นความถูกต้องสวยงามนะคะครูมีคะแนนความตั้งใจให้นักเรียนด้วยนะคะ โอเคแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย